สวัสดีค่ะ รอบนี้ก็จะเป็นคิวของเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ Aquarius นะ เรามาดูกันนะคะว่าเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ ในช่วงเดือน สิงหาคมนี้นะคะ จะ สถานการณ์การงานการเงินจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นดวงโดยรวมเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ทุกท่านทุกเคส คำทำนายใดที่ไม่ถูกตาต้องใจมาก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการดู energy ตัวตนนะคะ เกี่ยวกับการงานการเงินของเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์นะคะ ว่าในเดือนสิงหาคมจะเป็นเช่นไรบ้างนะ ว้าว มีไพ่10ถ้วยนะคะ คุณได้ไพ่10ถ้วย upright นะ มาคิดว่าจะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะ มีความสุขกับตัวเอง หรือว่ามีความสุขกับคนรักหรือครอบครัวนะคะ 10ถ้วยเนี่ย เป็นเดือนที่คุณแฮปปี้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในเดือนนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ขอดูสถานการณ์การงานการเงิน ของคนที่เกิดราศีกุมภ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ว่าจะเป็นเช่นไรบ้าง ขอให้ไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ ว้าว ไพ่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะ พอเปิดออกมาแล้วนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย มาคิดว่านะ เพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะ เอาเงินเนี่ยไปลงทุน ทำธุรกิจ หรือทำอะไรก็ได้ นะคะ ที่คิดว่าจะได้ผลออกดอกออกผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกว่า เรามีงานแค่หนึ่งงานเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันยังไม่พอนะคะ บางคนอาจจะชอบทำงานอะนะ <laughs> หรือไม่รู้สึกว่าง <laughs> บางคนอาจจะรู้สึกว่างแบบอยากทำอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ย มาคิดว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกอะคุณสามารถทำได้นะ มีไพ่ The Tower ออกมาเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า The Tower เนี่ยมันออกมาระหว่าง 9 เหรียญ 2 เหรียญ แล้วก็ต่อจาก 10 ดาบ ซึ่งกลับหัวเนี่ย มาคิดว่านะ ในเดือนที่ผ่านมาเพื่อนๆชาวราศีกุมเนี่ยอาจจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจ หรือไม่สบายกายก็ได้บางคนอาจจะป่วยนะคะ ถ้าคุณป่วยมาก่อนหน้านี้มาคิดว่าใน ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาเนี่ยคุณจะหายดีนะคะ หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนลุคก็ได้นะมาคิดว่านะทำศัลยกรรมหรือไปแบบว่าปรับลุคของตัวเองอ่ะมันเป็น major change อ่ะ The Tower หมายถึงการเปลี่ยนแปลงก็ได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อ่ะมาคิดว่ามันจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณอ่ะค่อนข้างแบบ อลังการเลยนะเนี่ย <laughs> มีไพ่9เหรียญนะคะ หลายคนก็อาจจะเป็นที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ของม้านะ ก็คงจะเป็น อาจจะเป็นคนโสดก็ได้ที่โสดสวยรวยมากนะคะ โสดหล่อรวยมีทุกอย่างนะคะ แล้วก็อยากจะเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยไปลงทุนทำอะไรที่มันใหม่ๆ อาจจะเป็นสิ่งที่เรา ไม่คิดว่าจะทำมาก่อน เราก็อยากจะลองทำดูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมาคิดว่า คุณสามารถทำได้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ มีไพ่2เหรียญออกมาอัพไรท์เนี่ย แล้วก็มีไพ่เดอะฟูลกับหัวนะคะ ซึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งเนี้ย มัน บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่แน่ใจก็ได้ เหมือนมันก็เสี่ยงอยู่ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราอาจจะยังไม่เคยทำมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่มาคิดว่าคุณน่าจะสบายใจได้นะ ว่าท้ายที่สุดเนี่ย คุณน่าจะ manage ได้อยู่นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรก นะคะ หลายคนก็จะมีโอกาสที่ดีทางด้านการงานการเงินนะคะ เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างจะ มีภาพลักษณ์ที่ดีเลยอะ คนมองคุณเข้ามาก็จะมีความรู้สึกว่า คุณแบบโปรไฟล์ดีทุกอย่าง good profile high profit <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ แล้วอะไรที่มันไม่ดีมันแย่อะไรมาก่อนหน้านี้มันจะจบไปนะ มาคิดว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะทำอะไรมากกว่า1อย่างนะคะ ในการหารายได้เนี่ย มาคิดว่าคุณสามารถทำได้ นะคะ โอเค ทีนี้ ขอดูสถานการณ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังค่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ของเพื่อนชาวราศีกุม ขอให้ไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ โอเค ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ มาคิดว่า มันอาจจะมีสถานการณ์ อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ หรือมีใครบางคน ที่ ทำอะไรแบบไม่ค่อยแบบ เข้าตาคุณน่ะ มาคิดว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ คุณจะมีเกณฑ์ประมาณว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องการงานการเงินหรือผลประโยชน์ ถ้าคนคนนั้นเนี่ยเขาคิดไม่ซื่อกับคุณ หรือจะนำปัญหามาให้ นะคะ มากกว่าความสบายใจเนี่ย มาคิดว่าคุณอาจจะตัดสินใจตัดคนคนนั้นออกไป นะคะ อย่างไม่มีเยื่อใย <laughs> ก็ได้ คุณอาจจะไม่ได้ไปด่าทออะไรเขา ไม่ตำหนิ แต่คุณเหมือนจะเฟดตัวออกมา แล้วก็ ไม่เข้าไปร่วมเสวนาด้วยอะไรแบบนี้ก็ได้ คุณไม่อยากอยู่ใน สถานการณ์ของความขัดแย้ง การแข่งขันแข่งแย่งชิงดี ถ้าใครที่ทำงานอยู่ในที่ทำงานที่มีความขัดแย้ง หรือ คนแบบเขาเรียกอะไรอะ มีการแข่งขันสูงอะ มาคิดว่าคุณจะเฟดตัวออกมา และเหมือนกับเป็นการตัดปัญหา ที่จะตามมาในภายหลังอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเลยนะคะ คุณจะ เหมือนกับ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงานนะ ใครที่เข้ามา support คุณ คุณก็พร้อมจะ support เขา อะไรประมาณเนี้ย คือเหมือนคุณจะเริ่มแบบคัดกรองผู้คนนะ มาจะใช้คำว่าอะไรดี ถ้าใครที่ ไม่ได้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ equal give and take อะ ไม่มีการให้และรับที่เท่าเทียมกันอะ เหมือนคุณก็จะตัดคนพวกนั้นออกไป เพราะคุณมองว่าเขาจะเอาปัญหามาให้คุณ ได้อะนะคะ ในภายหลังเนาะ ในส่วนของครึ่งเดือนหลัง เป็นเดือนที่คุณน่าจะเลือกความสุขของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะที่ทำงานหรือในที่ที่คุณทำธุรกิจก็แล้วแต่ นะคะ มีไพ่ Knight of Swords ออกมาปิดท้ายเนี่ย มาคิดว่าจะเป็นเดือนที่ คุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จ เป็นเดือนที่ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย คุณจะค่อนข้างมีไฟแรง <laughs> นะคะ คุณก็น่าจะค่อนข้างมีไฟแรง แล้วใครที่ไม่ตอบโจทย์คุณเหมือนคนจะไม่ให้เขาอยู่ในชีวิตแล้ว อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ <laughs> ซึ่งคนที่ยังเหลืออยู่กับคุณนะ หรือว่าคนที่คุณยังคบค้าสมาคมด้วยในที่ทำงาน หรือที่ที่คุณทำธุรกิจเนี่ย ก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นคุณภาพจริงๆอ่ะ เป็นคนคุณภาพที่จะมา <laughs> ส่งเสริมคุณนะคะ ในเรื่องการงานการเงิน โอเค <laughs> พลังงานรุนแรงมาก โทษทีค่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาจะเปิด บทสรุปเนาะ ขอเก็บไพ่อันนี้นิดนึง มาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปในเดือนสิงหาคมนะคะ เพื่อนๆชาวกุมภ์ ในเรื่องการงานการเงินจะเป็นเช่นไรบ้าง มาคิดว่ามันจะมีภาวะบางอย่าง มันจะมีใครบางคนในที่ทำงานคุณ หรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องการงาน หรือการเงิน แต่มาเห็นเด่นๆก็คือเรื่องการงานอะนะ ที่คุณคุยแล้วคุยไม่รู้เรื่องอะ <laughs> มาจะบอกว่าไงดี คือคุยกันแล้วมันไม่เข้าใจกันอะ ประมาณนั้น นะ คุณจะมีความรู้สึกว่า บางคนเขาอาจจะมา มาทำให้คุณ รู้สึกไม่สบายใจอะไรเงี้ยเอาความวุ่นวายมาให้มาใช้คำนี้ละกันคุณมาคิดว่าคุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ นะคะแม้ว่าคุณจะ คุยกับคนเหล่านั้นไม่รู้เรื่องอะแต่คุณจะคุมสถานการณ์อยู่อะคุณรู้ว่าคุณจะต้องจัดการคนเหล่านี้ยังไง นะคะ บางคนก็อาจจะจัดการโดยการใช้ความเงียบก็ได้นะ <laughs> นิ่งนะคะอะไรนะนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอะแล้วมันจะทำให้คนที่มองคุณมาเขาไม่กล้ามาแบบว่า ไม่กล้ามายุ่งกับคุณหรือไม่กล้านำปัญหามาให้อะท้ายที่สุด ประมาณนั้นเลยนะคะ ก็จะทำให้คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ในเรื่องการงานการเงินไปได้เนาะใช้ความนิ่งนะคะไม่ต้องไปต่อกรอนอะไรกับคนเหล่านั้น เนาะถ้ามีสถานการณ์แบบนี้นะคะ อีกหนึ่งสถานการณ์ที่มะอยากจะบอกคือนอกจาก คนเหล่านั้นแล้วนะมะคิดว่านะมันก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่พร้อมจะให้โอกาสที่ดีในเรื่องการงานการเงินกับคุณนะคะไพ่7ถ้วยเนี่ยถ้าคุณจะเห็นเนี่ยใน7ถ้วยนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ถ้วยที่แย่นะคะถ้วยที่ดีก็มีนะแก้วแหวนเงินทองก็ยังมีอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยก็อย่างที่ม้าบอกแหละในช่วงครึ่งเดือนหลังเหมือนคุณจะแยกแยะได้ว่าถ้วยใบไหนที่คุณควรที่จะให้ความสำคัญถ้วยใบไหนที่คุณควรที่จะเหมือนกับ เฟดตัวออกไป <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะก็ ท้ายที่สุดมาคิดว่าคุณจะมีความสุขค่ะคุณจะมีความสุขรู้สึกแฮปปี้นะคะในสิ่งที่คุณได้คิดได้ทำแล้วก็แสดงออกให้คนรอบข้างเห็นว่าคุณเนี่ยมีจุดยืนยังไงในเรื่องการงานการเงินเนาะคุณก็เอาอยู่นะคะมาคิดว่าดีเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู การเสี่ยงทายกันนะคะให้เพื่อนๆเสี่ยงทายนะคะ ร่วมสนุกเนาะในการดูดวงเสี่ยงทาย1คำถามนะคะที่เกี่ยวกับการงานการเงิน1คำถามที่คุณอยากจะรู้จะต้องเป็น yes no question นะคะ คำถามที่สามารถตอบได้ว่าใช่ไม่ใช่ได้ไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ ขอให้ Angel Answer ช่วยตอบคำถามเพื่อนๆชาวราศีกุมด้วยค่ะว่า คำตอบของพวกเขาคืออะไร หากใครต้องการเวลามากขึ้นนะคะสามารถกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วค่อยดูคำตอบก็ได้นะคะ There's something better นะคะ Within the next few weeks อีกสักใบแล้วกัน Helpful people โอเค มาคิดว่าสิ่งที่คุณถามนะคะคำตอบก็คือใช่นะคะใช่นะ สิ่งที่คุณถามมาไม่รู้ว่าคุณถามอะไรนะแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือสิ่งนั้นเนี่ยแนวโน้มคือมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะแล้วซึ่งมันจะเกิดขึ้นภายใน 2-3 สัปดาห์ด้วยนะคะ ไพ่ก็แนะนำเพิ่มเติมนะคะ ถ้าอยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะต้องมีตัวช่วย มีคนเข้ามาช่วยนะคะ แต่จะต้องเป็นคนที่ เป็น helpful people อ่ะ เป็นคนที่สามารถจะช่วยเราได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าใครมาช่วยก็ได้นะคะ คุณก็ลองไปดูเอาเองแล้วกันว่า ใครที่มีแนวโน้มว่าจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณถามได้นะ คุณก็ไปขอความช่วยเหลือจากคนคนนั้นนะคะ แล้วสิ่งที่คุณถามเนี่ยมันก็จะเป็นจริงนะคะ ภายใน 2-3 สัปดาห์นี้นะคะ ก็ขอให้คุณสุขสำเร็จสมหวังนะคะ ในทุกๆเรื่องนะสำหรับวันนี้มาก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับการงานการเงินเดือนสิงหาคมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปความรักนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ